สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้ Canva นะครับ ซึ่งเป็นเว็บที่ยอดฮิตณตอนนี้เลยนะครับ คิดอะไรไม่ออกคิดถึง Canva เลยนะครับ เปิด Google ขึ้นมาก็พิมพ์คำว่า Canva ได้เลยครับ นี่ผมพิมพ์ไว้แล้วนะครับ กดคลิกเข้าไปได้เลยตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเว็บของเขาอยู่นะครับ เป็นเว็บที่ ยุคนี้ใครใช้ไม่เป็นนี่ถือว่าไม่ได้เลยนะครับ Canva นี่จะคิดทำสื่อทำอะไรก็ตามสื่อแบบเคลื่อนไหวหรือสื่อภาพนิ่งอินโฟกราฟิกต่างๆ ต้องใช้ Canva นะครับ เพราะว่าง่ายมาก <laughs> โอเคครับ แล้วก็ข้อดีก็คือฟรีนะครับ แต่ก็ไม่ได้ฟรีเต็ม 100% นะครับ ก็ฟรีบางส่วน แต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้ทำสื่อทั่วๆไปนะครับ คราวนี้วิธีการใช้ครั้งแรกเลยนะครับ เราก็เข้าไปสมัครการใช้งานก่อนนะครับ วิธีสมัครนี้ง่ายมากเลย กดที่ตรงนี้เลยนะครับ คลิกเข้าไปได้เลย แล้วก็ เอา Gmail ของเรานั่นแหละ ใส่เข้าไปได้เลยครับ กดที่ Gmail เลยนะ ฟ้าบเข้าไป แล้วก็เลือกเลยครับ คุณตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะ หน้าตาไม่เหมือนผมนะครับ อาจจะใส่ครั้งแรกก็ใส่ Gmail ไปได้เลยนะครับของผมผมขออนุญาตเลือกเป็นตัวที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ เป็นตัวนี้แล้วกัน ก็ใส่รหัสผ่านไปเลยครับ อย่าลืมนะรหัสผ่านสำคัญมาก ผมใส่ผิด <laughs> เรียบร้อยครับ แล้วก็กดถัดไปเลยนะครับ หลายคนจำเมลไม่ได้เหนื่อยเลยนะครับ ต้องสมัครใหม่นะ ครับ โอเค พอถึงขั้นนี้ปุ๊บ ระบบก็ ทำการล็อกอินให้เราเรียบร้อยแล้ว ง่ายมากเลยครับ แล้วก็จะมีเนี่ย เราเข้ามาแล้วตรงนี้นะครับ เป็นเมลของผมเองนะครับ อันนี้อาจจะน่าใสเกินความจริงมาหน่อยนะครับ ฟิลเตอร์ดีเกิน <laughs> โอเค ต่อมาครับ จริงๆ หน้าตาการใช้งานนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าคิดจะมาใช้ Canva ก็เอา template ที่เขามีให้เราใช้จะง่ายที่สุดนะครับ ถ้าเรามาออกแบบใหม่เองเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ได้มี ทักษะทางด้านนี้นะ เหมือนกันผมเวลาผมใช้ Canva เนี่ยผมก็เอาแม่แบบเขานะครับ วิธีครั้งแรกคือเราต้องหาแม่แบบก่อน นะครับ การหาแม่แบบก็ไปที่แม่แบบตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกดูว่าเราจะทำสื่อแนวไหน อินโฟกราฟิก ใบปลิว โบรชัวร์นะครับ แล้วแต่ที่เราจะเลือกเลยนะครับ โปสเตอร์อะไรเงี้ย ลองคลิกเข้าไปได้เลยครับ ก็จะมีตัวอย่างให้เต็มเลยเนาะนะครับ ตัวไหนที่ไม่ขึ้นมงกุฎมาให้ที่มุมซ้ายแสดงว่าใช้ได้หมดไม่นะครับ ถือว่าฟรีนะครับ ก็ฟรีเยอะมากเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นแม่แบบนะครับ ชอบแม่แบบตรงไหนก็หาดูนะครับ มันแบ่งหมวดไว้ค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียวนะครับ ผมขอสาธิตตัวนี้แล้วกันนะครับ ที่ผม จะได้ใช้งานง่ายขึ้นนะครับขอเป็น Full Party ตัวนี้นะครับ ตัวนี้แล้วกันนะครับ ผมขอเป็นตัวนี้นะครับ ท่านก็เลือกแม่แบบที่ชอบได้เลยนะ พอเราได้แม่แบบที่เราต้องการนะครับ ก็คลิกเข้าไปได้เลยครับ เขาก็จะแสดงตัวอย่างมาให้เรานะครับ วิธีการก็กดเลยครับ ปรับแต่งแม่แบบนี้เองนะครับ ข้อดีอีกอย่างของ Canva คือภาษาไทยครับ นะครับ กดคลิกเข้าไปได้เลย เยี่ยมมากครับ อ้าวมาถึงหน้านี้แล้วง่ายแล้วล่ะครับ นี่คือหน้าของการออกแบบ Canva นะครับ ที่จะเป็นหน้าคล้ายๆกับถ้าพูดถึงโปรแกรม PowerPoint ก็ตรงนี้ก็เป็นตัวของอะไรครับ ตัวของพื้นที่ในการออกแบบ ฝั่งนี้ก็เป็นสไลด์หรือเป็นเครื่องมือนะครับ ประมาณนี้ นะครับ เรามา รู้จักเครื่องมือกันก่อนนะครับ พอเราได้ทำการ create แม่แบบมาแล้วนะครับ เขาก็จะเอาแม่แบบที่เราได้เลือกขึ้นมาเป็นตัวอย่าง อันไหนที่เราไม่ชอบเราก็ลบทิ้ง อันไหนที่ใช่เราก็เอาไว้อะไรเงี้ยง่ายๆเลยนะครับ ก่อนอื่นผมขอแนะนำเมนูนี้ก่อนเลยครับ ปรับขนาดในบางครั้ง สื่อของเราเนี่ยเราต้องการขนาดที่มันเหมาะสม อย่างเช่นเอาไปปริ้นในกระดาษ A4 เราก็ต้องมาปรับนะครับขนาดตรงนี้นะ ตรงนี้ผมไม่ได้ปรับให้ดูนะครับ หรือสื่อของเราเป็นรูปแบบไหนเราสามารถเลือกได้นะครับ อันนี้คือปรับขนาด ตัวนี้ก็จะปรับค่าตรงนี้ไว้ อันนี้เป็นค่า default นะครับ สื่อแบบนี้ที่ผมออกแบบเนี่ยเหมาะสำหรับการนำไปโพสต์ลงในสื่อโซเชียลอย่างเช่น IG Facebook นะครับ จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้จะเหมาะมากเลยนะครับ อีกอันนึงนะครับที่แนะนำก็คือตรงคำว่าไฟล์ตรงนี้ครับ คำว่าไฟล์เนี่ยมันจะมีคำว่าไม้บรรทัด จริงๆของท่านอาจจะไม่ได้ติ๊กอยู่นะครับ ก็คลิกขึ้นมาได้เลยครับ มันจะมีแนวไม้บรรทัดตรงนี้จะช่วยให้เราทำการออกแบบง่าย มีทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะครับ ตรงไฟล์มีอะไรอีกล่ะ จริงๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็ผมจะส่วนใหญ่ผมก็จะเลือกตรงแสดงไม้บรรทัดตรงนี้ แล้วเวลาเราจะใช้ไกด์ของมันนะครับ หมายถึงเป็นแนวเนาะ สมมติเราต้องใช้เป็นแนวตั้งเราก็จับที่ไม้บรรทัดเนี่ยลากมาเลย เห็นไหมฮะ จะมีเส้น guideline ให้เราแล้ว นะครับ ลากมากี่เส้นก็ได้นะครับ ถ้าใครใช้ Photoshop เนี่ยจะเข้าใจอารมณ์เลยนะครับ ฝั่งนี้เหมือนกัน เราสามารถตั้งเป็นแนวนอนได้ เยี่ยมไหมล่ะครับ นี่เราจะเป็นเส้น guideline นะครับผมขออนุญาตนำออกก่อน ถ้านำออกก็แค่เอาออกไปจากตัวของสไลด์ นะครับ แค่นั้นเองนะครับ โอเค คราวนี้เราพอรู้จักเมนูฝั่งข้างบนพอสมควรแล้วนะครับ คราวนี้เรามารู้จักเมนูฝั่งด้านซ้ายบ้าง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการออกแบบเลย อันดับแรกก่อนก็คือแม่แบบ เห็นไหมฮะ แม่แบบ ถ้าเราไม่พอใจแม่แบบนี้ เราก็สามารถที่จะเลื่อนหาได้อีกนะครับ หรือพิมพ์หาได้เลยนะ พิมพ์หาได้เลย อย่างเช่นโปสเตอร์ หรือพิมพ์เจาะจงไปเลยก็ได้นะครับ เราก็จะเจอแม่แบบอีกเยอะเลยนะครับ อันไหนก็ได้นะครับที่ไม่มีมงกุฎอยู่ก็สามารถเรียกมาได้ ถ้ามีมงกุฎอยู่ไม่ต้องเอามาครับ เพราะว่าต้องจ่ายตังค์ นะครับ นี่คือแม่แบบนะครับ คราวนี้ข้างล่างล่ะคืออะไรครับ อันนี้คือองค์ประกอบ นะครับ องค์ประกอบคืออะไรครับ รูปภาพถ้าเป็นมงกุฎอย่างเงี้ยที่เขียนว่าโปรเงี้ยคือไม่ได้นะครับ ใส่มาก็เราจะเซฟออกมาก็ไม่ได้อีกนะครับ นี่ก็จะมีตัวอย่างของตัวของเขาเรียกอะไรรูปร่างต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนี่คือองค์ประกอบนะครับเดี๋ยวตรงนี้น่าเล่นตรงนี้น่าเล่นเดี๋ยวผมลองสาธิตให้ดูนะครับเราไล่ก่อนนะครับแล้วก็อัปโหลดจะว่าด้วยเรื่องของการเอานำสื่อนำเข้ามานะครับสื่อนำเข้ามาผมขออนุญาตนำเข้าเลยก็ได้นะครับ คราวนี้ผมจะทำสื่อตรงนี้เป็นสื่อของการเชิญชวนในวันมาฆบูชาแล้วกันนะครับก็อัปโหลดสื่อของเรามาที่เราได้เตรียมภาพเอาไว้นะกดที่ตัวอัป โหลดสื่อตรงนี้นะครับแล้วก็คลิกที่ปุ่มนี้เลยนะ โอเคเยี่ยมมากครับแล้วก็ไปเอาสื่อของเรามาเอามากี่อันก็ได้นะครับแล้วแต่ที่ชอบเลยนะสมมติชอบหลายอันก็กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็เลือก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 ได้เลยนะครับอันนี้เป็นของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตรังนะครับที่จะใช้ในการอบรมนะครับก็กด Open เข้ามาผมขออนุญาตนำโลโก้ของหน่วยงานมาด้วยนะครับของกระทรวงเข้ามาด้วยนะครับก็กด Open เลย สื่อก็จะเข้ามาแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยก็คือสื่อที่นำเข้าจากภายนอกนะครับ ง่ายใช่ไหมฮะ รอแป๊บนะครับ โอเคถ้ามันตรงนี้ไม่วิ่งแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับเรานำเข้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยววิธีการใส่ในใบงานว่ากันอีกทีนะครับส่วนที่เนี่ยก็คืออะไรครับ text นะครับก็เป็นข้อความเขาแบ่งหมวดไว้ดีมากเลยนะถ้าเป็นหัวเรื่องก็ตัวใหญ่ๆหน่อยนึงถ้าตัวย่อยก็ หัวเรื่องเล็กลงมานิดนึงอะไรเงี้ยนะครับเราสามารถเลือกหมวดได้เลยแค่คลิก มันก็วิ่งมาแล้วเห็นไหมฮะแล้วก็พิมพ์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 ข้อดีของตัว Canva คือฟอนต์ด้วยครับฟอนต์สวย นะครับฟอนต์ก็สวยมาก ถูกใจตรงนี้แหละผม นะครับหรือจะเป็นตัว T ที่แบ่งเป็นอะไรครับเนี่ย เป็นรูปแบบให้นะครับจัดรูปแบบให้เราเลยนะครับเนี่ยฮะสวยมาก นะครับบางทีเราคิดไม่ออกครับไอเดียเราคิดไม่ออกเราก็นำของเขามาได้นะครับ ก็มีรูปแบบให้เราเลือกเลยนะครับ ข้างล่างก็จะมีอีกเยอะเลยนะครับเป็นตัวอย่างให้เราเลือกได้เลยเต็มไปหมดเลยครับ ปรับแต่งตัวเทคนี้ได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับส่วนใหญ่เราก็จะใช้ที่เป็น default ที่เขากำหนดมานะครับส่วนเพิ่มเติมเนี่ยก็จะเป็นอย่างอื่นอย่างเช่นภาพถ่ายเสียงวิดีโออันนี้เหมาะสำหรับการทำการเคลื่อนไหวนะครับโอเคในการทำพวก info เนี่ยเราจะใช้อยู่ประมาณ4เมนูนี้เป็นหลักเลยนะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มออกแบบกันเลยนะตอนนี้เราจะออกแบบเป็นสื่อลักษณะของพระพุทธศาสนานะครับเพื่อที่จะเชิญชวนให้เขามาร่วมทำบุญกันนะครับก็ตรงนี้ อันไหนที่เราไม่ใช้เราลบทิ้งได้เลยนะครับอันนี้เป็นไอเดียแล้วนะเป็นไอเดียแล้วนะครับผมก็ตรงนี้ผมเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับผมอาจจะลากมา แอบไว้ข้างล่างก่อน นะครับคราวนี้ผมจะนำอันนี้ผมไม่เอาไว้ผมก็ลบทิ้งนะครับลบทิ้งเขาแค่คลิกตัว เขาเรียกว่า ส่วนที่เราไม่ต้องการแล้วกันนะครับแล้วก็กด delete ได้เลยที่คีย์บอร์ดนะครับ กดดีๆนะครับตรงนี้ไม่โดนเห็นไหมฮะเราต้องกดที่ขอบไปดีแล้วก็ โทษทีครับกดให้ดีครับปุ๊บก็ได้ นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะนำรูปของ พระพุทธเจ้ามาใส่นะครับ ผมอาจจะพูดผิดหรือเปล่าไม่แน่นะไม่เป็นไรนะครับคลิกได้เลยครับจะนำอะไรมาใส่ก็คลิกเข้ามาเห็นไหมฮะเราก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมขอขยายพื้นที่หน่อยนะครับตรงนี้มันน้อยไปเดี๋ยวคอนเทนต์มันจะใส่ยากผมขออนุญาตไว้แค่นี้นะครับเราเลื่อนมาได้เลยนะครับคอนเทนต์พูดผิดครับไอตัวพื้นหลังเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนสีนะครับ คราวนี้เราก็ปรับครับ ขนาดการปรับขนาดของรูปภาพก็ง่ายนิดเดียวครับคลิกที่รูปแล้วก็จับที่ขอบ เห็นไหมฮะก็ขยายได้เลยง่ายมากแต่เมื่อไหร่ท่านกดชิปถ้าท่านที่ใช้ตัว Photoshop เหมือนผมเนี่ยผมจะแบบมือมันจะไปเองครับเนี่ยกดชิปครั้งเนี่ย แต่ Canva มันจะทำอย่างนี้ครับเนี่ย Canva มันจะกลายเป็นการ เหมือนการครบอะครับการครบซึ่งบางทีก็ไม่ใช่ ประเด็นที่เราต้องการเนาะนะครับนั้นขยายก็แค่ปล่อยมือแล้วก็จับเลื่อนเฉยๆนะครับมาที่ตำแหน่งที่เราต้องการ สมมติว่าตรงเนี้ยเราโอเคแล้วแต่สังเกตดูนะครับยังไม่สวยเพราะว่าภาพของ พระรูปเนี่ยครับ ยังบัง ข้างหลังนี่นะเราก็ย้ายไปข้างหลังได้นะครับโดยการคลิกขวานะแล้วก็จะมีคำสั่งว่าส่งไปข้างหลังหรือหลังสุดหลังสุดอาจจะอยู่หลังสุดเลยนะครับเราลองกดที่คำว่าไปข้างหลังก่อน อ้าวไม่ไปเอาใหม่ครับไว้หลังสุดต่อปุ๊บเรียบร้อยแสดงว่าต้องย้ายลองกดดูครับกดไปกดมาก็จะได้นะวิธีของการย้ายเข้าย้ายไว้หน้าไว้หลังก็คลิกขวาก็จะมีคำสั่งนี้นะ คราวนี้เราก็ปรับตำแหน่งที่เราต้องการ โอเค ถ้าเป็นแบบพระนะครับก็จะเน้นแนวเหลืองๆใช่ไหมฮะตรงนี้เราลองเปลี่ยนพื้นหลังตรงนี้ได้ด้วยนะครับคลิกที่ตัวของตัว เขาเรียกอะไรครับ background ตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้ อ้าวเหลืองๆหน่อย นะครับแนวพระหน่อยข้างหลังนะผมเปลี่ยนหน่อย นะครับคลิกด้านหลังก็เปลี่ยนได้ด้วยนะครับ โอ้นี่ก็เหลืองไปไม่สวย ประมาณนี้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นะครับอันนี้สวยละสวยละ เห็นไหมครับเราก็เปลี่ยนได้นะฮะ คราวนี้ เราก็ นำข้อความมาใส่สังเกตนะข้อความตัวนี้จะโดนไว้อยู่ด้านหลังนะครับเราทำยังไงครับเพื่อจะให้อยู่ด้านหน้าสุดก็คลิกที่ข้อความแล้วก็คลิกขวาใช่ไหมครับแล้วก็นำมาไว้ข้างหน้าสุดนะครับง่ายมากเลยก็ปรับเข้ามาคราวนี้ผมขออนุญาต Copy ข้อความเลยนะครับ เพื่อที่ให้เร็วขึ้น วางเลยครับเหมือนกับวาง text box ทั่วไป ถ้ามันใหญ่ไปแล้วก็ย่อลงมานิดนะครับง่ายมากเลย แป๊บนึงนะครับโอ้ยผมไปกดเพิ่มแล้วกดลบก่อนเดี๋ยวตรงนี้ค่อยแนะนำเพิ่มนะครับ โอเค แล้วก็ ขยายย่อนะครับปรับหน่อยใจเย็นนิดนึงครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวทำได้ โอเคแล้วก็ย่อลงมาครับเพื่อให้ได้ขนาดฟอนต์ที่เราต้องการเนาะมาไว้ในพื้นที่ข้างล่างตรงนี้ เริ่มสวยแล้วใช่ไหมครับมันมีแนวอย่างนี้มีแนวอย่างนี้ถ้าเราไม่มั่นใจว่าแนวมันเป๊ะหรือเปล่าเราก็จับเส้นออกมา เป็นตัวกลางก่อนเพื่อจะเป็นเส้น guideline ให้เราว่าเราได้วางข้อความได้ตรงตำแหน่งนะครับ โอเค ตอนนี้ผมขอเปลี่ยนสีฟอนต์ฟอนต์การเปลี่ยนฟอนต์นะครับง่ายมากเลยครับพอเราเลื่อนปุ๊บฟอนต์นี้เราอ่านจะอ่านยากใช่ไหมเราอาจจะเลือกฟอนต์ได้ข้อดีของโปรแกรม Canva คือฟอนต์เยอะมากเลยนะครับ ฟอนต์เยอะมากส่วนใหญ่ผมจะชอบฟอนต์ที่ชื่อว่า Prompt ตัวนี้ฮะมันจะอ่านง่าย นะครับแต่แล้วแต่ความชอบ นะครับแล้วก็ใส่สีทองก็แนะนำเป็นสีเทาๆหรือสีดำๆอย่างเงี้ยมันจะอ่านชัดนะ โอเคนะครับแล้วแต่ชอบนะหรือสีนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยผมขออนุญาตใส่สีดำก่อนแล้วกันนะครับมันจะดูง่ายกว่า คราวนี้พอเลื่อนเสร็จใช่ไหมฮะ อันนึงที่ผมลืมแนะนำไปสมมติว่าองค์ประกอบของตัวขององค์พระเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เราโอเคมากแล้วเราพอใจกับตรงนี้นะครับเราต้องการล็อกค่าเขาไว้ได้เลยนะครับเพื่อที่ไม่ให้ตัวภาพนี้เลื่อนแล้วก็คลิกที่วัตถุตัวนั้นที่เราต้องการจะล็อกนะครับแล้วก็สังเกตจะมีปุ่มกุญแจตัวนี้กดเลยครับล็อก ความหมายคือมันเลื่อนไม่ได้แล้วมือเราไปโดนยังไงก็ไม่เป็นไรแล้วนะครับหรือตรงนี้เราโอเคแล้วเราก็ ทำการ ล็อกได้หมดเลยนะครับเห็นไหมตึ๊บเพื่อที่จะไม่ให้ภาพตรงนี้มันเลื่อนบางทีมือเราอาจจะไปโดนได้เนาะนะครับถ้าเราจะปลดล็อกก็ง่ายมากก็แค่คลิกเหมือนเดิมแล้วก็ ไปคลายล็อกเหมือนเดิมนะครับปึ๊บแค่นี้เองครับ นะครับ คราวนี้ผมใส่คอนเทนต์ให้หมดเลย โอเคตรงนี้มันเกินมานะครับเกินมานิดนึงผมลบออกแล้วกันนะครับ เห็นไหมฮะอันนี้ผมเอา text box ที่เขามีเลยถ้าท่านจะเพิ่ม <laughs> ถ้าท่านจะเพิ่มข้อความนะครับลืมออกสำเนียงใต้แล้วถ้าท่านจะเพิ่มข้อความนะครับก็แค่ไปเลือกตัว T เนาะแล้วก็คลิกเลือกลงมาอย่างเช่นผมเอาเป็นตัวนี้ตัวนี้ ก็แค่กดเห็นไหมฮะมันก็มาละเอาไปวางตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยแล้วก็แก้ได้เลยนะครับเห็นไหมก็จัดรูปแบบให้อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับง่ายมากตัวนี้ผมขออนุญาตไม่ใส่ก่อนแล้วกันนะครับขออนุญาตกดลบทิ้งก่อนขอใช้ ตัว text ที่เขา default มาให้นะ วิธีการเอาออก Ctrl Z ก็ได้นะครับเพื่อเอากลับไปโอเค ขออนุญาตเอาน้องแนวนี้ออกก่อนนะครับเพื่อดูได้สวยขึ้นเห็นไหมฮะเริ่มสวยละตัวนี้เราก็เปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนสีนิดนึง ผมชอบน้องพร้อมนี่แหละ เปลี่ยนเป็นสี ทองทอง เดี๋ยวเป็นฟอนต์ตัวหนาบ้างดีกว่าครับพร้อมตัวหนา โอเค แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องหนาแล้ว คราวนี้เปลี่ยนสีเป็น สีดำได้ไหม สีนี้บ้างนะครับ เพื่อจะให้มันดูแบบมีมิติบ้างนะครับ มีมิติบ้าง จริงๆก็ยังไม่โดนใจผมเท่าไหร่นะโอเคก่อนแล้วกันเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวนะครับนี่เราได้ภาพสวยๆมาแล้วเห็นไหมครับ ง่ายๆเลยเห็นไหมจริงๆตรงนี้เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะครับ การแก้ไขต่างๆเราก็ได้ใช้ครบแล้วนะครับ คราวนี้ก่อนที่จะจบตัวคลิปเนี่ยผมแนะนำ tool อีกตัวหนึ่ง นะครับ น่าสนใจมากเลย อันนี้ผมขออนุญาตเพิ่มหน้านะ เราสามารถเพิ่มหน้าของตัว Canva ได้ด้วยนะ กดคลิกได้เลยครับ ชืบขึ้นมา โอเค นี่เป็นเท่ากับความหมายคือสไลด์ที่2นะครับ บางงั้นสื่อบางสื่อสมมติเราต้องการหลายสไลด์เราก็เพิ่มได้เลยนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตสาธิตตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า มันใช่เลย อย่างเช่นเราไปเอาภาพ พระพุทธเป็นพระแล้วกันนะครับ เป็นพระ พิมพ์ได้เลยครับ เลือกที่องค์ประกอบแล้วก็พิมพ์ว่าพระนะ หรืออะไรก็ได้นะฮะ สมมติพระอย่างเงี้ยไม่ฟรีไม่ฟรีนะครับ อย่างเงี้ยมาไม่ได้ ถ้าฟรีเนี่ยได้ครับ สมมติเราส่วนใหญ่เราทำสื่อเราก็จะใส่รูปสี่เหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหมนะครับ สี่เหลี่ยมเนี้ยไม่สวยนะฮะ ก็ไม่ได้ว่าผิดอะไรนะ แต่เพียงว่ามันยังไม่ใช่อะครับ มันต้องดีกว่านั้นใช่ไหม แต่ Canva เนี่ยเขามีให้เรา ทำเอฟเฟกต์สวยๆของภาพได้ด้วยนะครับคลิกที่องค์ประกอบนะ แล้วก็ ลองเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เห็นไหมจะมีคำว่ากรอบตรงเนี้ย ผมชอบมากเลยกรอบเนี้ย อย่างเช่นผมเอาตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ คลิกเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเราจะนำรูปของนะครับ พระสงฆ์องค์นี้มาใส่ในรูปนะครับ วิธีการง่ายๆเลยนะครับ เราก็จับรูปที่ต้องการแล้วก็ เนี่ยครับอัดใส่เข้ามาได้เลย แล้วก็ปล่อยมือ เห็นไหมฮะ เราก็ได้ภาพอีกมิติหนึ่งเลยเห็นไหมฮะ ที่เป็นรูปกรอบสวยๆเลยแหละครับ ดูแบบโอ้มืออาชีพขึ้นนะครับ ง่ายๆด้วย Canva เลยนะ นี่เป็นเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับ หรือข้อความบางทีเราสามารถที่จะ เปลี่ยนได้ด้วยนะครับ สมมตินะผมเอาตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมก็ขออนุญาตใส่คำว่าสำนักงาน วัฒนธรรมจังหวัดตรังนะครับ กลัวจะพิมพ์ผิดจังเลย <laughs> โอเคนะครับ สมมติว่าผมขอสาธิตตรงนี้แล้วก็เราสามารถที่จะทำให้ฟอนต์มันโค้งอะไรได้ง่ายเลยนะครับ โดยใช้ Canva เนี่ยนะครับ ก็ไปที่คำว่า Effect นะครับ นี่ครับ มันจะมีตัวอย่างหลายตัวเลยนะครับ เป็นสีก็ได้อะไรก็ได้นะ อยู่ที่ความชอบนะครับ ผมขออนุญาตเป็น ทำให้เป็นตัวโค้งอย่างนี้ครับ เส้นโค้งเห็นไหมฮะเห็นไหมเราก็ปรับได้ครับ จะโค้งแบบไหน นี่เห็นไหมฮะ หามๆเลยครับ นี่ขนาดว่าเอาฟอนต์ basic ของเขาแล้วนะครับ เราก็จะได้รูปแบบสวยๆเลย เห็นไหมครับ เป็นยังไงบ้าง นี่คือ Canva ครับ ใช้ง่ายมากนะครับ โอเค ขออนุญาตกลับไปที่เดิมก่อน เมื่อกี้ผมลองใส่ตัว โลโก้ของกระทรวงดูนะครับ เพื่อที่จะ ให้สวยขึ้น ประมาณนี้ จริงๆใส่ตรงไหนก็ได้นะอยู่ที่ความชอบนะครับผมขออนุญาต นำโลโก้มาใส่ตรงนี้แล้วกันนะครับ มัน โอเคผมชอบตรงเนี้ยนะครับ สวยอยู่ครับโอเคคราวนี้ได้แล้วเราได้สื่อที่เราต้องการแล้วนะครับไม่ต้องเซฟนะครับระบบจะเซฟให้อย่างอัตโนมัติพอเราได้สื่อตรงนี้ที่ต้องการแล้วนะครับเราสามารถที่จะกดดาวน์โหลดได้ผมขออนุญาตลบตรงนี้ออกก่อนนะครับเพราะผมไม่ได้ใช้นะฮะก็คลิกที่ตัวสไลด์ที่เราต้องการแล้วก็กดปุ่ม delete ได้เลย นะครับเราก็จะได้ตัวเฉพาะตัวสื่อที่เราต้องการ วิธีการดาวน์โหลดนะครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วเราแต่งแล้วถูกใจแล้วแหละนะครับเราก็ ไป กดปุ่มนี้เลยนะครับปุ่มนี้เลยนะครับ ปึ๊บ ถ้าอย่างเนี้ย มันแสดงว่ามันพร้อมให้เราดาวน์โหลดนะครับพร้อมให้เราดาวน์โหลดได้เลยนะครับแต่ถ้าเดี๋ยวผมขอสาธิตให้ดูตัวหนึ่ง เกิดบังเอิญไปเอาภาพที่เขา ติดลิขสิทธิ์มานะครับ มาใส่โอเคเขาให้ใส่แหละครับเขาให้ใส่แต่จะมีรูป Canva ใช่ไหมแต่พอเราจะกดดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวนะเห็นไหมมันจะขึ้นมาแล้วว่าคุณต้องปลดล็อกภาพตรงนี้ก่อนโดยการจ่ายตังค์อย่างเนี้ย ไม่แนะนำเลยครับเราต้องใช้ของฟรีไว้นะครับโอเค อันผมกดดาวน์โหลดเลยนะครับคลิกปุ๊บเวลาเราเลือกดาวน์โหลดก็มีหลายรูปแบบครับ PDF ก็เป็นที่เข้าใจกันเป็นไฟล์เอกสารนะครับแล้วก็ JPEG แล้วก็ PNG ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำเป็น PNG ครับ โอเคแล้วก็ โทษครับแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับหรือบางคนอาจจะเป็น JPEG ก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะจริงๆก็2ค่านี้ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะครับถ้าอธิบายเพื่อให้เกิดความเข้าใจของไฟล์2ตัวนี้ถ้าจริงๆ JPEG คือภาพที่เป็นมีพื้นหลังนะครับ PNG คือภาพโปร่งหลังครับนะครับแต่ตัวนี้ภาพของเรามันไม่โปร่งหลังเราจริงๆเราเลือกอันไหนก็ได้นะครับ กดได้เลยครับผมเป็น PNG และ PNG แล้วกันนะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดเลย ปั๊บรอแป๊บนึงครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วได้มาแล้วนะครับเสร็จสมบูรณ์นะครับมันดาวน์โหลดมาแล้วอันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำต่างๆนะครับปิดไปได้เลยเราก็จะได้ภาพสวยๆด้วย Canva มาแล้วไปทำสื่อสวยๆเพื่อจะนำเสนอให้กับหน่วยงานต่างๆได้เลยนะครับนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ใช้ Canva ในการออกแบบนะครับสื่อ แบบสวยๆนะครับที่มีแม่แบบให้เรานำมาใช้และประยุกต์ปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับก็ หวังว่าคลิปนี้คงจะไปต่อยอดได้นะครับนำไปต่อยอดต่างๆได้อีกเยอะเลยแหละเดี๋ยวผมลืมแนะนำข้างล่างที่หนึ่งครับข้างล่างเนี่ยเราสามารถที่จะปรับขนาดได้นะครับบางทีในบางตำแหน่งเราต้องการซูมเยอะๆนะเราสามารถเลื่อนตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับขนาด นะครับเพื่อให้ดูง่ายขึ้นเห็นไหมบางทีสายตาของเราก็แตกต่างกันอยู่เนาะนะครับปรับได้เลยนะครับก็ประมาณนี้หรือกดตรงนี้เพื่อจะดูเต็มจอ ว่าสื่อของเราเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็กดออกมานะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ขออนุญาต จบคลิปในการแนะนำการใช้ Canva นะครับง่ายๆด้วยคลิปนี้แล้วก็หวังว่าไปต่อยอดกันได้นะครับขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ